สวัสดีครับโอ้วันนี้อยู่ว่างๆจะมาตกปลานะครับ อยู่ว่างบ่ได้บ่ได้ครับเนาะอันนี้คือรถลวนนะครับ ซื้อมาห้าสิบบาทครับ
Okay.
เป็นเหยื่อล่อปลาครับเนาะนี่เป็นตะขอครับ ลวนเอามาตกปลาปลามันจะได้ก็ครับ
Okay.
ที่เสียบครับ นี่เนอะพี่น้อง นี่ นี่ก่อนจะเฮา <coughs> จะโยนลงน้ำเขาก็ใส่กระทาคมให้หน่อยครับเพื่อปลามันจะมาเกาะนี่ต้องเป่ากระทาคมใส่ อมมาแล้วกึกกักมาเขี้ยวหักคบมาเข้า ครับ ดูดีๆเด้อ ปั๊บ เมื่อมารออัน ปลากินเหยื่อครับเขาก็มายกนี่แก้เซงไปก่อนครับ อ่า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  ไอ้แอมแต่
Okay.
ชั่วโมงผ่านไป ปลายังมาห้าเด็กสักอย่างพี่น้อง เองปลาก็มากินเหยื่อ ตายแต่ ได้ยก ยาลงดีกว่าอ่ะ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  ซื้อรถลวนมาห้าสิบบาทนี่ เอี่ย เสียรถลวนเปล่าๆเอาไปคั่วกับแก้มดีกว่าอ๋อเนี่ย
Okay.
รถลวนเนี่ย เอาไปคั่วกับแก้มเถอะล้ำกว่ากันเยอะ ปลาเนี่ยเสียรถลวนไว้เป็นสิบตัวก็ได้สักตัว เอาไปคั่ว มาแปะกับแก้มเหมาะๆในเข้าท่าเนาะเลิกเตอะตกปลาแดดก็ฮ้อนมันมาได้ครับ เนาะเลิกเตอะ